ใครร่ำรวยนะใครได้รัฐบาลบ้างเนาะรายงานตัวหน่อย นะครับรายงานตัวนิดนึง แล้วงวดนี้นะ มาพบมาพอกันนะครับเจอกันกับผมกรกาฬสินธุ์ ในเพจ ออกก่อนพลังเลข นำโชคนะครับ เป็นยังไงเนาะพี่น้องร่ำรวยกันบ้างไหมเนาะแนวทางรัฐบาล นะลงให้อยู่แต่นะครับติดภารกิจไม่ได้พบไม่ได้เจอกันนานนะครับ น่าจะจวดจ้าดกันในส่วนของ เลขวิ่งเงินล้านหรือ ตัวเน้นนะครับก็คือเลขท้ายเลข3ตัวเนาะพี่น้องแต่มัน เป็นตัวกลับเนาะบนล่างไปกลับก็ ไม่ทำให้ผิดหวังนะจวดจ้าดกัน นะครับใครที่เข้าห้องแนวทาง นะก็แจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งก็คือนะครับร่วมทำบุญกับอาจารย์โดยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของ KSS Plus ซึ่งเป็นแบรนด์ของอาจารย์นะครับ ทุกอย่างนี้เข้าห้องแนวทางและอาจารย์ก็จะให้เฉพาะห้องแนวทางในห้องไลน์เด้อพี่น้องในส่วนของกลุ่มเฟซ มันก็ยังมีเป็นปัญหาเพราะ ลงไปแล้วถูกบล็อกนะครับเพิ่งจะโดนปลดปล่อย หลายๆคนไปพบไปเจอนะครับเป็นกลุ่มสาธารณะนะออกกรพลังเลขนำโชคหรือเลขเด็ด ออกกรอะไรก็แล้วแต่นั่นคือพวก แอบแฝงนะครับไม่ใช่กลุ่มของอาจารย์เป็นพวกมิจฉาชีพก็ว่าได้เพราะเอารูป โปรไฟล์นะครับเอารูปเพจเดิมของอาจารย์ไปลงนะครับ นะมันเพราะฉะนั้นหวยจะไม่เห็นหวยอาจารย์ไปลง <laughs> เพราะอาจารย์ไม่ลงเขาก็เอาไปไม่ได้เนาะนะครับเราจะลงในห้อง แนวทางห้องไลน์แล้วก็ในกลุ่มหวยใบฟ้าก็คือของรัฐบาลลงเฉพาะออมสินธกสรัฐบาลในส่วนหวยหุ้น นะก็ลงเป็นบางครั้งว่า มัน สุ่มเสี่ยงไหมถ้าอยู่ในระหว่างการ แจ้งเตือนเนาะนะคือเขากำหนด การใช้งานพูดง่ายๆคือจำกัด นะจำกัดการใช้งานพี่น้อง <laughs> นะ ลงไปย่ำไรก็ถูกบล็อกย่ำนั้นก็เลย ไม่ได้นะครับทักทายกันพี่น้องอยู่แถวไหนอย่างไรนะมาต่อไปนะครับเอาตัวเด่นรัฐบาลเอาไหม จะให้ไปก่อนนะหาซื้อลอตเตอรี่ถามนิดหนึ่งนะครับงวดที่จะถึงวันที่1น่าจะเป็นวันอาทิตย์ ธันวาเดือนธันวา เป็นหวยสัญจรสรุปแล้วสัญจรเชียงใหม่เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็คือ ท้าชนสัญจรนะ นะงวดที่แล้วเนาะมันเป็นตัวนี้ งวดนี้นะครับตัวของสัญจรก็มีนะเพราะมันเป็นตัวเด่น ที่ลงขึ้นให้ครั้งแรกนะครับคือเด่น บนล่างนะ7และ9ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้มี2ตัวอย่างนะครับ ส่วนตัวหลักหน่วยเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็คือ ท้าชนสัญจรนะ งวดนี้นะครับตัวของสัญจรก็มีนะ เพราะมันเป็นตัวเด่น ที่ลงขึ้นให้ครั้งแรกนะครับคือเด่น บนล่างนะ7และ9ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้มี2ตัวอย่างนะหลักหน่วยเดี๋ยวค่อยว่ากัน รักพี่เสียดายน้องนะปกติตัว นะ หลักหน่วยอาจารย์จะใช้อยู่3ตัวเนาะแต่มันมีชนอยู่4ตัวเนี่ยถ้าจะทำเป็น4หางนี่ก็คือไม่พลาดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะกรองให้ นะครับนะ แต่สัญจรนะครับคิดว่าเอาอยู่นะครับประมาณนี้นะครับ
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องใบแดงนะครับในการหาลอตเตอรี่ของอาจารย์นะครับในงวดวันที่1ธันวาคม2567เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แอดเพื่อนไปหาใครนะครับใครที่ดูอยู่ใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอให้ถูกรางวัลที่1ในงวดที่จะถึงนี้ครับนี่ครับใส่เสื้อไดโนพาร์คมาบอกปู่ว่าถ้า1ธันวาคม2567เลขเราเข้าในชุดที่จะพูดดังต่อไปนี้เนี่ย อาจารย์จะใส่เสื้อไดโนเสาร์ลงมาสำนักแล้วก็มาลำถวายปู่เด้อปู่เด้อก็งวดที่ผ่านมานะครับอาจารย์ให้457นะครับเนาะถามว่ามันไปมา547นะมันไปออกไหนมันไปออกท้าย3ตัวลอตเตอรี่ใครที่ซื้อลอตเตอรี่ตัวตรงก็จะถูกก็มีบางคนถูกบางคนก็จะไม่ถูกเพราะว่าส่วนมากไปซื้อที่ไหนเราก็รู้กันอยู่เนาะไปซื้อ ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่บางคนเขาไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่นะ ก็เลยไม่ถูกแต่ว่าอาจารย์ก็ถูกมา10ใบนะครับก็ได้ทุนนั่นแหละ <laughs> ก็ไปหาซื้อนะถ้าไปออก อยากให้ออก2ตัวล่างเนาะกับ รางวัลที่1ไปเลยอย่างเงี้ยหรือแต่ว่าไม่เป็นไรก็ดีกว่าไม่ถูกนะครับก็มีหลายคนถูกอยู่ก็โอนมาทำบุญกันก็อนุโมทนาสาธุนะครับอาจารย์ไม่เคยเรียกร้องหรือว่ามาเรียกทำบุญอะไรทั้งสิ้นอันนี้พี่เขาอยากทำเองนะครับอาจารย์ไม่เคยแปะเลขบัญชีด้วยซ้ำนะครับเนาะ ก็ใครอยากบูชาเสื้อบูชาวัตถุมงคลนะครับใครบูชาธูปนะครับชุดละ199เนี่ยก็จะได้เข้ากลุ่มฟรีอยู่แล้วนะครับเนาะก็ไว้คุยกันสนุกเฮฮาดูแนวทางนั่นนี่นะครับเนาะก็ระวังมิจฉาชีพนะครับในรูปแบบต่างๆเดี๋ยวจะเอา ID Line ให้ดูแป๊บหนึ่งนี่นะครับเป็น ID Line นะครับ @536ggkxt @536ggkxt นะครับเนาะเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บนานเข้าไปที่ Line ตัวเองกดเพิ่มเพื่อนใส่แอดด้านหน้า 1536 ตัว G เล็ก 2 ตัวตัว K ตัว X ตัว T นะครับมันจะขึ้นว่าอาจารย์นอตตี้ไลน์จริง ดูเลขบัญชีเป็นบจกนอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับ153เห็นไหม นะครับส่วนเฟซอาจารย์ก็จะมีณัฐพงศ์สุภพิษนะครับนี่นะครับตอนนี้ผู้ติดตาม 600,000 แล้วนัดนอหนูนะครับสุภพิษนะครับพอพานเด้อนะครับมีเครื่องหมายถูกตามหลังนะครับเพจปลอมเยอะต้องดูดีๆครับดูผู้ติดตาม 600,000 ขึ้นเพจก็จะมีอจุดน็อตสิทธิ์ปู่ใหญ่ตอนนี้เพจนี้ 800,000 ครับแล้วก็ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวตอนนี้ 902,000 ครับ1 ธันวา16 ธันวาแล้วก็31 ธันวานะครับอาจารย์มีความตั้งใจนะ รอบที่แล้วก็ได้บางคนแต่ว่าอยากให้ได้ทุกคนเลยก็คือมีความตั้งใจ3ตัวเราก็มาแล้วนะอยากได้มีความตั้งใจว่า อยากจะสร้างชื่ออีกครั้งเด้อปูเด้ออยากจะให้ชื่ออาจารย์นอตตี้นี่ รู้จักกันทั่วแผ่นดินไปอีกครั้งนะครับเนาะก็สร้างตำนานไปน้ำกันปูเริ่มใหม่แล้วก็จะปีใหม่หลายคนก็จะกลับบ้านจากกทมกลับบ้านนอกอีสานเราอย่างเงี้ยก็อยากได้เงินอยากให้ทุกคนมีปัจจัยมีเงินก้อนเนี้ยไปฝากคนที่รักที่บ้านฝากพ่อฝากแม่ฝากปู่ฝากย่าฝากตาฝากยายฝากลูกฝากเต้าอะไรเงี้ยนะครับเนาะแล้วบางคนอยากมางานก็อยากให้มีค่าน้ำมันมาด้วยนะครับเนาะก็นะครับอ่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับระวังดีๆนะครับมิจฉาชีพเยอะนะครับ1 ธันวา 2567นะครับ ใครซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ได้ซื้ออะไรก็ได้นะครับขอให้มี4ครับซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มี4มี4อย่างแน่พี่น้อง40 43 30แล้วก็42ครับ40 43 30แล้วก็42ครับ3ตัวมี430กับ420 430กับ420เม็ดเดียวตัวเดียว4004ครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเนาะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเนาะโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับเป็นเพียงแนวทางความชอบส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ เนาะก็ขอให้ทุกคนที่ได้ฟังเมื่อกี้ ขอให้โชคดีในปีใหม่ที่จะถึงขอให้ได้สร้างชื่อไปด้วยกันงวดนี้เอาจาก เก้างวดเนาะปูเนาะ เอาจากเก้างวดเนาะงวดเมื่อกี้เขาจะนับหนึ่งได้บอมันออกสามตัวท้ายเขายังบ่นับอีกกว่าปู เขานับงวด1 ธันวาเป็นงวดที่1เนาะปูเนาะเบิกเนตรไปแล้วเด้อรวมพลังซอยกันเด้อ ก็วันนี้มาอัดคลิปให้นะ